พีชานนท์เปิดปากครั้งแรกเคลียร์สัมพันธ์แพทณปภาที่หลายคนจับตามอง เรื่องราวอีลุงตุงนังไปหมดแล้วหลังจากที่เบนซ์เรซซิ่งได้รับอิสรภาพออกมาจากเรือนจำก็มีภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก โดยมีเบนซ์น้องเรซซิ่งและอดีตภรรยาอย่างสาวแพทณปภาจนหลายคนจับตาความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร และมีการโยงถึงพีชานนท์แฟนหนุ่มคนปัจจุบันของสาวแพทกับเรื่องนี้จะรู้สึกอะไรหรือไม่ล่าสุดแพทณปภาได้ออกมาไลฟ์ขายของผ่าน TikTok หนุ่มพีเองก็ได้มีโอกาสพูดเคลียร์ชัดทุกประเด็นที่ชาวเน็ตต่างสงสัยและกำลังจับตามองดูอยู่ โดยกล่าวว่า พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงพีเลย โอเค และเข้าใจกับสถานการณ์ทุกอย่าง อะไรที่แพทสบายใจที่สุดและเรดมีความสุขที่สุด พี่โอเคหมดเลย และจะเป็นแบบไหนจะอยู่แบบไหนก็ได้ ขอแค่ได้อยู่ตรงนี้ได้ดูแลเขา ให้แพทสบายใจ ให้เรดมีความสุขก็พอแล้ว ยังอยู่ตรงนี้ดูแลและ support แพทกับเรดเหมือนเดิม ส่วนหน้าที่พ่อก็ต้องเป็นของทางพี่เบนซ์และทางด้านสาวแพทพูดเสริมว่าไม่ว่าอนาคตต้องเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินกันเอง แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้เราก็ชัดเจน แพทกับเบนก็ยังคงสถานะอย่างที่เคยตกลงกันไว้เมื่อ3 ปีก่อนว่าเราจะเป็นพ่อและแม่ที่ดีที่สุดของเรด